สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับน้องสมเช่นเคยนะจ๊ะเฮาสิมาเลี้ยงส่งมอบลูกค้ากันนะมื้อนี้สมสิมาสัมภาษณ์คุณแม่พรณพัฒน์นะจ๊ะว่าเป็นหยังคุณแม่จังเลือกใส่บริการที่มิตซูนานาของเฮาหรือว่าเป็นหยังคุณแม่จังเลือกใส่รถรุ่นนี้ ตามสมไปเบิ่งเลยจ้ะว่าคุณแม่มีความประทับใจอีหยังจังเลือกใส่บริการกับเฮาจ้า ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องอยู่กับคุณแม่พรณพัฒน์นะจ๊ะ แล้วก็อยากสิสอบถามคุณแม่พรณพัฒน์ว่า ซื้อรถรุ่นใดจ้ะ
อ๋อ มิตซูแอททราจจ้า
จ้ะ
ชอบสมรรถนะมันแล้วก็เราใช้ตลอดมิตซูใช้ตั้งแต่แคปมาแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มาสี่ประตู อันนี้ออก เก๋ง
อ๋อก็คือเคยซื้อรถมิตซูมาแล้วแล้วถูกใจชอบมัดสมรรถภาพรถเนาะตอนนี้คุณแม่มีมิตซูจักคันละจ้ะ
จ้า แม่น จ้า มีคันที่สามนี่แหละ
คันที่สามแล้วเนาะ
จ้า
อยากสอบถามคุณแม่ว่าเป็นหยังคุณแม่จังเลือกใช้บริการของมิตซูนานาของเฮา
อ๋อก็มันอยู่ใกล้บ้านเราเนาะแม่นบ่ล่ะแล้วเราก็สะดวกสบาย
จ้ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณลีโอนะคะ ส้มจะขอสัมภาษณ์คุณลีโอสักนิดนะคะว่าคุณลีโอออกรถรุ่นใดมาคะ
ก็เป็นมิตซูตัวแคปค่ะ
อ๋อ เป็นตัวไททันเมกาแคปนะคะ
ค่ะไม่ก็แคป
โอเคค่ะ อยากสอบถามว่าทำไมถึงเลือกไททันเมกาแคปคันนี้คะ
พอดีว่าน้าแนะนำค่ะว่าใช้ดีช่วงล่างก็ดีอย่างเงี้ยแกออกมาหลายคันแล้วแกก็เลยแนะนำ
อ๋ออ๋อเป็น อ๋อ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกที่มิตซูนานาของเราคะ
เพราะว่าน้าก็แนะนำแหละแล้วก็คุยกับเซลล์เซลล์ก็รู้จักกับเซลล์ก็เลย
อ๋อ อ๋อเป็นคุณน้าแนะนำแล้วก็เซลล์ด้วย
ซื้อด้วยกันออกด้วยกันค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจรถนะคะ คุณลีโอจะแนะนำให้เขาไปซื้อรถที่มิตซูนานาของเราได้ไหมคะ
ค่ะ แนะนำค่ะ แนะนำ
ค่ะ โอเคค่ะ นั้นวันนี้นะคะน้องส้มมาเลี้ยงส่งมอบนะคะ ก็จะไม่รบกวนเวลาคุณลีโอมากเราไปกินเลี้ยงส่งมอบกันดีกว่านะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคจ้ามื้อนี้เฮาได้สัมผัสคุณแม่พรณพัฒน์ไปแล้วเนาะแล้วก็เฮาได้เลี้ยงส่งมอบไปแล้ว ในคลิปหน้าเด้อเฮาสิไปเลี้ยงส่งมอบผู้ใดอีก สามารถติดตามเฮาได้ที่เพจมิตซูนานาทั้ง 3 สาขาของเฮา3เพจของเฮานะคะแล้วก็YouTube มิตซูนานามหาสารคามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานำเราพ้อกันในคลิปหน้าเด้อจ้า